หัวเราะอะไรอ่ะ โคตรหล่อเลยเนี่ย ครับผม นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่มีโอกาสมา ร่วมงานสมโภชนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมครบรอบ199 ปีเข้าสู่ปีที่200นะครับผมก็อยู่กันมายาวนานมากๆนะจ๊ะ เด็กๆว่าไงเด็กๆ สวัสดีเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ด้านหลังด้วยนะครับผม เมื่อสักครู่นี้เนี่ยครึ่งใจเพลงของผมเองสังเกตได้ว่า ด้านนี้ร้องกันตึมเลย ด้านนี้ยังนิ่งกันอยู่ มันจะมีรู้ท่าครึ่งใจนะ สงสัยด้านนู้นต้องเป็นเพลงแบบว่า โอกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บจำดังน้ำยอแปลกแปลกแสบแสนจะทน โอ้โหชอบใหญ่เลย ไม่มีแบงค์เบิ้งอะไรมาให้บ้างเหรอ นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดีใจดีใจวันนี้ได้มาเจอคนเยอะๆนะครับผม ไม่ค่อยได้ออกงานนะครับ คือ เพิ่งเป็นคุณเปรมออกมาจากสี่แผ่นดินนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสมาพบปะแฟนๆชาวสมุทรปราการทุกคนนะครับผม เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยเมื่อสักครู่นี้คือเพลงครึ่งใจ เพลงต่อไป เพลงนี้มอบให้กับทุกคนที่มีความรัก เป็นรักแท้ที่ยาวนานเหมือนกับงานสมโภชครั้งนี้นะครับผมเกือบ200 ปีแล้วนั่นคือความรักแท้ที่อยู่เหนือกาลเวลาครับ